เข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอคไลน์ลายนี้ลายเดียวค่ะลายนี้ลายเดียวลายอื่นมิจฉาชีพทั้งหมดนะคะ บี หกเจ็ดแปดเก้า ใครจะสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลายนี้ลายเดียวเท่านั้นนะคะลายนี้ลายเดียวเท่านั้นนะคะค่าสมัครเข้ากลุ่มสามร้อยบาทตลอดชีพ อ่ะโอเคถูกหวยก่อนแล้วค่อยเข้ากลุ่มก็ได้เออบอกเจ๊หนูรอถูกหวยกับเจ๊ก่อนเดี๋ยวหนูจะเข้ากลุ่มได้ลูกไม่จำเป็นนะคะหนูไม่จำเป็นบอกว่า อ่าหนูไม่จำเป็นจะต้องสมัครหนูรอมีโชคมีลาภกับเจ๊ก่อนเพราะว่าเจ๊เชื่อว่าเจ๊ก็ให้โชคให้ลาภคนถูกกันก็เยอะอย่างเมื่อวานเนี้ยฮานอยเข้าบนล่างก็มีคนบอกว่าเออวันนี้หนูถูกฮานอยกับเจ๊หนูขอสมัครเข้ากลุ่ม ก็มีนะคะรอมีโชครอถูกหวยอ่ะเจ๊แบ่งปันแนวทางฟรีทุกวันนะรอมีโชคมีลาภกับเจ๊ก่อนก็ได้ก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้ากลุ่ม เออเออนะ เออ บางคนบอกว่าเข้ามายังไม่รู้จักเข้ามายังไม่เคยติดตามนะคะก็รอดูเลขก่อนรอดูแนวทางก่อนว่าเผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันแล้วเราค่อยเข้ากลุ่ม วี พี กันนะคะเออติดดูผลงานกันก่อนเออไม่ต้องสมัคร ยังไม่แน่ใจยังไม่สมัครใจยังไม่ชัวร์หนูยังไม่ต้องสมัครเข้ากลุ่ม นะคะ เออหนูรอมีโชคมีลาภกับเจ๊ อยู่ในกลุ่มค่ะแอดมินน่ารักมากนะคะขอบพระคุณค่ะเลขเจแม่นจริงขอบพระคุณค่ะ อ่าวันนี้วันเกิดยี่สิบหกมกราขอให้มันหมานอ่ะขอให้โชคดีนะคะ อ่ะ ไปรัฐบาลเนาะ เม็ดเดียวเนาะรัฐบาลไปเม็ดเดียวขออ่านคอมเมนต์บ้างนะคะถ้ารูดอย่างจะคุ้มกว่าใช่ไหมคะถ้ารูดก็จะคุ้มค่ะถ้ารูดถ้าความมั่นใจความชัวร์เนาะอืมเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นรูดเล่นอะไรกันหมดแล้วมันก็ ชัวร์กว่า นะคะเออ อ่ะโอเค พิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาค่ะ พิมพ์คำว่ารวยขึ้นมานะคะ เม็ดเดียว เม็ดเดียวเลย น่าสนตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่น่าสนอยู่นะคะพิมพ์เม็ดเอ้ยพิมพ์รวยขึ้นมาค่ะ แม่สวยมากขอบพระคุณลูก เออเอาไปซื้อลองหาไปซื้อรัฐบาลติดไว้เนาะ เออลองไปหาซื้อรัฐบาลติดไว้ นะลูกนะ รัฐบาล เดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนเม็ดเดียวตัวเดียวพอ ชอบก็ซื้อไม่ชอบแล้วก็ผ่านก็แค่นั้นแหละพิมพ์รวยมาค่ะเราจะได้รวยๆกันอ่ะว่า รัฐบาล ในกลุ่มเจ๊บอกแล้วนะในในเลขของตัวนี้นะคะ ในกลุ่มเจ๊บอกไปแล้ว พิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาค่ะ ทุกท่านพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาค่ะขอให้รวยกันสมพรปากทุกท่านนะคะ ในกลุ่มเจ๊บอกไปแล้วนะในเลขของตัวนี้นะคะ รวยๆค่ะเจ๊อ่ะให้ไปเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกไหมแต่เราก็ให้กันไปเพื่อเป็นแนวทางเป็นโชคเป็นลาภเผื่อมันจะถูก เออเจ๊ก็ไม่ได้บอกนะว่ามันจะออกเลขนี้แต่เราก็ให้กันไปเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เออให้ไปบางคนอาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะคะ อืมบางคนก็ชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ถ้าเห็นเลขแล้วนะคะก็ให้ไปเป็นเป็นเพียงแนวทางเนาะ ในเรื่องของการที่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็อีกส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าเลขเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบด้วย นะคะ ไอ ดี ไลน์เจ๊จะมี ไอ ดี ไลน์นี้ ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะคะ บี หกเจ็ดแปดเก้า จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะจะสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามได้ที่ไลน์นี้นะคะสวัสดีค่ะขอ ห้าพัน ได้ไหมคะ บี หกเจ็ดแปดเก้า ใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี add ไลน์ไลน์นี้ไลน์เดียวนะคะ บี หกเจ็ดแปดเก้า บี หกเจ็ดแปดเก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะมีมีไลน์เดียวนะคะเจ๊ไม่มีไลน์อื่นนะคะไลน์อื่นมิจฉาชีพอ่ะสวัสดี สี่พัน สี่พัน เท่าไหร่แล้ว สี่พันเก้าร้อย ขอ ห้าพัน คนนะคะ ขอ ห้าพัน ท่านค่ะ พิมพ์รวยขึ้นมาค่ะ กี่แชร์แล้ว กี่แชร์แล้วเอ่ยกี่แชร์แล้วเอ่ยขอ ห้าพัน ท่านนะคะขอสัก ห้าพัน คนทำไมทำไมให้เร็วจังเอ้าให้ช้าก็ว่าให้เร็วก็ว่าอีก <laughs> เออ หนูให้ไวไม่ดีเหรอเออบางคนว่าหนูให้เลขช้าบางคนกล่าวนะว่าให้เลขไวอีกแล้ว นะเออให้ไปเหอะ เลขมันจะออกมันก็คือออก ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย แชร์ค่ะขอ สองพัน แชร์นะคะ กราบสวัสดีขอ สองพัน แชร์นะคะขอสัก สองพัน แชร์นะคะ ตอนนี้แอดมินขา หนึ่งพันแปดร้อย แชร์ขอ สองพัน แชร์ค่ะ ขอหน่อยขอแชร์หน่อยนะเพราะว่าเพจนี้เป็นเพจใหม่ด้วยก็อยากจะให้แชร์ให้หน่อยนะคะ ถ้าเป็นเพจเก่าเนี่ย แชร์เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยจริงๆเออเพราะว่าเพจเก่าคนดูแน่นอยู่แล้วเพราะว่าผู้ติดตามสี่แสนกว่านะเพจนี้เพจใหม่ผู้ติดตามแค่สองหมื่นกว่าเองหายไปทั้งสามแสนแปดผู้ติดตามนะคะขอแค่นี้แหละแม่นะคะเจ๊ขอแค่นี้แหละขอแค่แชร์ให้กับเพจใหม่ให้หน่อยแค่นั้นเอง นะใครแชร์ก็ถือว่าทำบุญทำทานกับเจ๊กันแล้วกันอุ้ยแรง เออ เออ ใครแชร์ให้ก็ถือว่าทำบุญกับเจ๊ช่วยเหลือเจ๊ก็แล้วกันนะคะ เจ๊ก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครได้ ที่จะให้คนมากดไลค์กดแชร์ก็นอกจากคนดูนะคะ เออ แค่นั้นแหละนะ เออ ไม่ขออะไรมาก ครบสองพันแชร์ยัง เออ อ่ะ แชร์ให้หน่อยแค่นั้นเอง อืม ครบยัง เออ รวยๆค่ะเจ๊ รวยๆจ้า โอเคนะ อ่ะ capture นะ มันมานได้แม่ มันมานเด้อ ผิดถูกขออภัยนะคะ เลขที่ให้เป็นเพียงแนวทาง capture ค่ะ ใครแคปแล้วนะคะ ใครแคปแล้วนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณให้ด้วยค่ะ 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 แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ใครแคปแล้ว capture นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ใครที่กดแชร์ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะ จริงๆแล้วอ่ะเพจเนี้ยมันเป็นเพจใหม่ เจ๊ขอย้ำอีกหนึ่งรอบ อยากจะขอความกรุณาทุกคน กดแชร์ให้เจ๊แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรมาก สองสามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สองสาม สวัสดีห้าพันกว่าท่านนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณจริงๆเลยนะคะ ที่กดแชร์ให้นะคะ ลองเอานำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูได้นะคะ เผื่ออาจจะเป็นเลขที่ชอบนะคะ อาจจะเป็นเลขที่ถูกโฉลกถูกกับถูกลูกตาพูดง่ายๆเนาะ เออ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจให้ล้วนมีเข้าล้วนมีหลุด เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรแน่นอนกับคำว่าหวยโปรดใช้สติทุกครั้งในการเสพสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ โอเค